สวัสดีค่ะ ตอนนี้ พ่อฟื้นนะคะ ก็กำลัง ลงออกเหล็กนะคะเนาะเพื่อที่จะปู พื้นนะคะ ทางนี้มี น้องจิโก้พ่อฟื้นนะคะ แล้วก็เสือพาไปแอนแฟมิลี่นะคะ ช่วยอยู่นะไม่ใช่ผู้บ่าวบ้านนานะคะ นะผู้บ่าวบ้านนา เราก็จะเข้าสวนนะคะเนาะไปดูแลสวนต้นไม้ดอกไม้นะคะ ต้นไม้โตวันโตขึ้นนะคะ ยอดมะพร้าวนะคะดูอุดมสมบูรณ์มากเลย ขนาดดินแบบนี้นะคะนี่ ขนาดดินลุงรังเป็นเม็ดๆนะนี่ดูยอดนะคะ งามขนาดเลยนะคะเนาะเพราะว่าเรายิ่งใส่ปุ๋ยเท่าไหร่มันก็ยิ่งโตไวนะคะ เนาะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวเอาภาษามาฮอดตะเหิง
มาหอดบ้านไหนนี่ล่ะ
กินข้าวแล้วบ่
กินมาแต่บ้าน
โอ้ยได้มะม่วงหยังมานี่
โอ้ยอันตาแตนอยากตำส้ม
อ๋อ
เนี่ย
อยู่กับแม่เปรี้ยวนะ
ถ้าจะดูก็ดูตรงนี้ได้
เออ วันนี้จะอยู่กับแม่ปูบ่แม่ปูจะไปทำงาน
ไปอยู่กับแม่เปรี้ยวเนี่ยไปดูนี่
ไปอยู่กับแม่ดาปะอยู่กับแม่ดาปะเข้าสวนปะ
แม่เปรี้ยวอยู่คนเดียวนะแม่โปตักแม่เปรี้ยวล่ะ
เข้าสวนดอกไม้ปะ
แม่เปรี้ยวนะ ไปจะไปส่งไปไปตั้งแอร์ก่อนร้อนร้อน
ไป ลูกตะขอนะคะ ลูกตะขอนี้ดกจังเลยนะคะนี่อุ้ยกินได้หรือยังเนาะนี่มีเนื้อมีหนังหรือยังเนาะนี่ อุ้ยปีนี้ยิ่งดกมากเลยนะคะเต็มต้นนะคะ แงนมองขึ้นไปนะคะ แงนมองขึ้นไป ดกคักขนาดเลย ปลาน้อยมาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วนี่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  นี่ฟังเสียงสิอาหารมาแล้วอุ้ยดีใจจังเลย นี่ ดีใจเลยเชียว ดีใจเลยทีเดียว ให้อาหารเจ้าป้าน้อย เพราะเมื่อเช้านี้แม่ดามาเปิดประตูไม่ได้ให้อาหารมันเนาะ โอ้โหทางโน้นก็เริ่มปลูกบ้านนะคะ นี่ จะมีบ้านอีกหลังแล้วนะคะกำลัง เตรียมขุดหลุมอยู่นะคะ โอ้โห ดอกไม้อันนี้บานอีกแล้วนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ บานอีกแล้ว อ้าวทำไมมันเปลี่ยนสีล่ะ อ้าวสีนี้มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะ มันอยู่ไกลนะคะแต่ว่าสีนี้จะเป็นสีขาวกับ สีส้มเนาะ สีขาวกับสีส้มนะคะสวยมากเลยทางนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะทางนี้จะเป็นสีเหลือง ทางนี้จะเป็นดอกสบา อันนี้คือดอกบานชื่นนะคะที่สวยนะคะนี่ มันอุ้ยหักเลยนะคะ FC ส่วนที่แก่นะคะเราก็เก็บไป นะ ทำพันธุ์เนาะนี่ โอ้โห สวยมากเลยเราจะไปทำต่อนะคะเราจะไปหว่านต่อเนาะ มันดอกมัน สวยมากเลยนะนี่ เก็บเอาดอกที่มันแก่เต็มที่แล้วนะคะ เราจะไปหว่านใหม่เนาะ อุ้ยมันอยู่ได้นานนะดอกอันนี้นะเอ้า ยังมีมดนะคะ มันอยู่ได้นานด้วยนะคะนี่แล้วก็สวยนะ อุ้ยยิ่งมันกำลังออกดอกใหม่ๆนะคะนี่ สวยมากเลย มาชมเวอร์วีน่าของเรานะคะ สวยงามอีกแล้วนะคะ สวยงามอีกแล้วโอ้ยแม่ดาจะต้องเอาเสียมมา ดายหญ้าถากหญ้าตรงนี้เนาะ แต่ว่าที่สำคัญต้องรดน้ำให้ดินชุ่มๆก่อนสักนิดนึงนะคะ มันถึงจะถากได้ไม่งั้นมันก็ แข็งเกินไปเนาะ อุ้ยขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะนี่สวยงามมากเลย แม่ดายังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ อุ้ยแดดแรงมากเลยนะคะ พาชมดอกไม้ยามเช้า ยามสายๆนะคะเนาะ กำลังสวยงามเลย ทองอุไร กุหลาบสีเหลือง ทานตะวันดอกนี้โดดเด่นมากเลยนะ เราจะมาเอาหญ้าตรงนี้นะคะมันมีดอกไม้แล้วก็มีฮอลลี่ฮอก ที่แม่ดายังไม่ได้ย้ายไปหมดนะคะ เพราะว่ามันกำลัง ออกดอกเลยทีเดียว เฮ้ย ต้นคือไม่ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฮอลลี่ฮอกที่แม่ดาไม่ได้เอาไปเนาะกำลังโตนะคะ ส่วนดอกไม้ก็สวยสดงดงามสีสันนะคะ งามคักขนาดเลย